นี่คิดว่าข้างหลังเนี้ยที่เอามาบางส่วนอะ น่าจะเป็นหลักหมื่น แม่เคยแบบโมโหอะแล้วแม่ก็ดุว่าไปหามันทำไมมันเป็นพ่อแกเหรออะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าแบบวันหนึ่งจะมาถึงแบบหมด passion ในการตามหรือแบบจะเลิกในการเป็นแฟนคลับเลิกในการเป็นติ่งอะไรแบบนี้ไหม
น่าจะ10 กว่าปีอะตั้งแต่มัธยมอะตอนนั้นอายุ13ตอนนี้อายุ23จะ24แล้วอะ11 ปีได้อะ ถ้าเป็นแบบเดอะสตาร์กับ AF นะแล้วแบบที่ยังชอบอยู่อะก็จะมีพี่ฤทธิ์พี่หมอฤทธิ์นะคะ มี AF เนี่ยจะมีพี่ปอนนกนะคะแต่ว่า ถ้าแบบตามในปัจจุบันที่ไม่ใช่ AF กับเดอะสตาร์เนี่ยก็จะเป็นพวกวงดนตรีอินดี้อย่างพวก One and Dog Safeplanet พี่อิงค์วรันธรอะไรเงี้ยทีดี้เบิร์ดอะไรเงี้ยก็จะแบบตามเพลงแนวนี้อยู่ รายการ The Star on Air เราก็จะดูกับที่บ้านนั่นแหละแล้วเราก็จะเห็นแบบด้วยความตอนนั้นรายการมันจะแบบออกทุกมีคนออกทุก week แล้วก็มีแบบโชว์ทุก week อะไรเงี้ยเราก็ติดเราก็จะดูแต่ละปีอ่ะแล้วก็จะมีคนเชียร์เป็นของตัวเอง The Star มันจะเป็น feel เหมือนแบบว่าปีนี้เราอยู่กลุ่มแฟนคลับคนนี้ใช่ไหม ถัดมาไอ้กลุ่มแฟนคลับเดิมอ่ะก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละแต่ว่าจะชวนกันไปตามอีกคนนึงอะไรเงี้ยไปเชียร์อีกคนนึงตามกันมาในแต่ละปีอะไรเงี้ย
เป็นแบบต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่คือมันจะต่อแบบไปเรื่อยๆเลยแบบกลุ่มเดิมแต่ว่าชอบคนใหม่เชียร์คนใหม่ที่เข้ามาแต่ละปีอะไรเงี้ยค่ะ อย่างแรกเลยนะหน้าตา เราเป็นความรู้สึกแบบว่าเจอคนใช่ป่ะแล้วเราก็จะมองว่าเฮ้ยเขาน่ารักจังอะไรเงี้ยแต่ว่าหน้าตามันไม่พออย่างเดียวพอเราสนใจในตัวเขาอะเราก็จะไปดูใช่ไหมว่าเขามีความสามารถอะไรเขามีผลงานอะไรอะไรเงี้ยพอเราไปเจอว่าเขาเก่งแบบนี้แบบนี้มันทำให้เราชอบแล้วเราก็จะติดตามเขาไปเรื่อยๆ โอ้ต่างมากคือเมื่อก่อนตอนแบบเราตามแรกๆใช่ป่ะมันจะไม่มีโซเชียลที่มันแบบ ขนาดเนี้ยคือถามว่ามันมีโซเชียลไหมมันมีอะแต่มันจะมีหลักๆก็คือ Facebook กับ Twitter ใช่ป่ะหรือว่าถ้าเป็นงานอีเวนต์อย่างเงี้ยรู้ผ่านทางเว็บอะไรเงี้ยเว็บไซต์อะเมื่อก่อนเนี่ยแต่ละบ้านอะแต่ละแฟนคลับแต่ละคนอะเขาจะมีเว็บเพจไม่ใช่เพจแบบ Facebook แฟนเพจนะเป็นเว็บแบบ World Wide Web อะที่แบบว่า เอาไว้ตาม แต่ละคนเลยว่าเว็บเนี้ยก็จะแบบอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ว่าปัจจุบันอะมันง่ายตรงที่ Official อะก็คือค่ายอะไรเงี้ยเขาก็จะอัปเดตตารางงานให้หรือว่าแม้แต่ตัวศิลปินเองอะเขาก็จะบอกว่าเอ้ยที่เนี้ยเขามีงานที่ไหนที่ไหนที่ไหนแล้วก็จะได้ตามแบบนั้นใช่ปะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันง่ายคือโซเชียลมันเข้าถึงมากขึ้นเราอ่ะจะติดต่อกับศิลปินได้ง่ายขึ้นแบบ
นี้คิดว่าแบบอิทธิพลของโซเชียลมีเดียเนี่ยทำให้ติดตามง่ายขึ้นและเข้าถึงศิลปินมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
พอมันได้มีโซเชียลเข้ามาช่วยอ่ะมันกลายเป็นว่า ความลำบากในการตามอ่ะมันน้อยลง คนก็เลยแบบว่าเข้าถึงตัวศิลปินได้ง่ายกว่าเดิมด้วย ของที่สะสมส่วนมากก็จะเป็นของที่เกี่ยวกับเขาคนนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแบบซีดี พวกโปสเตอร์ โปสการ์ด ปฏิทินเนี่ยก็จะมีปฏิทินรายปีของแต่ละคน มีสมุดโน้ตอะไรเงี้ย แล้วแต่ไป อัลบั้มก็จะไม่ใช่แบบอัลบั้มกิ๊กก๊อกธรรมดาที่เปิดมามีแต่ซีดีละ ก็จะมีแบบความเป็น photobook ความมีของแถมเป็นมีซีดีด้วยแล้วก็ยังมีเป็น box set อีกอะไรเงี้ยแล้วถามว่า box set ราคาแพงกว่าเราซื้อไหม ซื้อ เพราะรู้สึกว่าของมันต้องแบบมีเก็บไว้อะไรเงี้ย เพราะว่าของข้างในก็เป็น limited ใช่ไหม ก็แบบสมัยก่อนมันจะไม่เป็น official มันจะเป็นของที่แบบแฟนคลับทำปะก็ทีเช่นปฏิทินอันเนี้ย ก็จะเป็นปฏิทินแบบรายปีอ่ะ ก็มีหลายปี อันนี้ปี 2014 ส่วนอันนี้ปี 2013 อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอันนี้ อันนี้น่ะคิดว่าน่าจะเป็น item ที่แบบว่าเด็กสมัยเราอ่ะน่าจะมีเยอะ ก็คือเป็นกระเป๋าตังค์ที่ด้านหน้าจะเป็นรูปศิลปินที่ตัวเองชอบ แล้วก็ชอบพี่ริทแล้วก็ซื้อพี่ริทมา แต่ว่าของที่เป็น official เนี่ยก็คือช่วงหลังๆจะเริ่มมีของเป็น official แล้วอาทิเช่น พวกซีดีคอนเสิร์ต เห็นไหมอันนี้เป็นซีดีคอนเสิร์ต10 ปี The Star นะคะ มีเป็นซีดีเพลงอะไรเงี้ย แล้วก็ของสะสมสมัยนี้ใช่ปะที่สะสมอ่ะเราไม่ได้ชอบ The Star แล้ว ก็ยังชอบคนแต่ว่าไม่ได้ตามแล้ว ก็จะมาตามเป็นวงดนตรีแบบแนวอินดี้แทน ซีดีของพี่อิงแหละ เพราะว่ามาเริ่มชอบวงดนตรีอินดี้ใช่ไหมก็จะมีเทป อันนี้เป็นของ Body Slam แต่ว่ามันเป็นของเซตใหม่ที่เพิ่งผลิตออกมา อันนี้เป็นของวง Anatomy Rabbit ที่ทำใหม่เหมือนกัน แล้วก็ราคามันแบบค่อนข้างสูงในช่วงนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าเทปอะมันไม่มีที่ผลิตในประเทศไทยแล้ว มันต้องสั่งเข้าก็เลยราคาสูง อันนี้ม้วนละ 690 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็จะเป็นนี้ เป็นซีดีวงดนตรีอินดี้อัลบั้มต่างๆ อันนี้เป็นของ One and Off นะคะ นี่ ต่อมาก็จะเป็นพวกเสื้อ เสื้อเนี่ยเราจะมีให้สะสมเป็นช่วงๆ แบบว่าเขาออกเพลงไหนเขาก็จะออกแบบเป็นเสื้อเซตนั้นมาอย่าง อันนี้ก็เป็นเสื้อเหมือนกัน แต่ว่าเราอะซื้อมาแล้วเราแบบไม่กล้าใส่ ก็ซื้อมาเก็บ อันนี้เป็นเสื้อของพี่ฤทธิ์นะคะ ในคอนเสิร์ตเดี่ยว แล้วก็ในปัจจุบันใช่ไหมเราอะติ่งวงอินดี้ ก็จะมีพวกนอกจากซีดีแล้วอะเขาก็จะมีของที่เป็น เสื้อยืดแบบนี้ที่เป็นเสื้อเฉพาะวงเขาก็จะออกมาทุกปีแล้วแต่รูปแบบ อันนี้เป็นของวง Anatomy Rabbit นะคะ ถ้าสมั ก่อนเนี่ยจะชอบสองอันนี้กับ อันนี้ ก็จะเป็นแบบว่า CD คอนเสิร์ต photobook ก็จะมีรูปแบบประมวลรูปในคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้นี่ อันนี้ proud to present มาก เพราะว่ามีลายเซ็นนะคะ เกือบจะทั้งหมดขาดแค่เพียงส้มนะคะ พี่ฮันแล้วก็แคนที่เหลือก็ มีหมดเลย ถ้าแบบเป็นช่วงนี้เลยนะ ชอบวงดนตรีอินดี้ที่แบบ ชอบมากเลยคือ 3 แผ่นนี้ก็จะเป็นแบบว่าซิงเกิลเพลงของพี่อิงค์วรันธร อันเนี้ยถ้าขายแบบขายตามตลาดที่แบบแฟนคลับเขาซื้อขายกันน่ะ มันตกแล้วแบบแผ่น 800 ถึง 1,000 rare มากๆ เพราะว่ามันเป็นเพลงแรกๆของพี่อิงอะไรอย่างเงี้ย เป็นอัลบั้มของ Tilly Birds เป็นอัลบั้มเซตแรกแล้วเราก็เป็น 300 แผ่นที่ได้เป็นโปสเตอร์ กับโปสการ์ดคือเขาจะมีแถมข้างในแต่ว่าไม่แถมทุกอัลบั้มอะไรเงี้ย เราอะต้องกดให้ทัน ซึ่งก็จะได้เป็นแบบเป็นเหมือนเป็นโปสการ์ดที่แบบ limited นะคะ อันนี้ ชอบมาก <laughs> ไม่ใช่ไข่นะนางคือไอการ เป็นเหมือนกับของแบบว่าทำในคอนเสิร์ตของ The Parkinson นะคะ อันนี้ก็จะเลียนแบบคล้ายๆของไข่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใครๆเห็นก็จะนึกว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ แต่จริงๆแล้วเป็นพี่การนะคะ พี่การ The Parkinson นี่ อันนี้ก็เป็นอีกอันที่แบบ rare มาก จริงๆมันไม่ได้ rare หรอก แต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจมาก อันนี้เราได้ตอนไปออกรายการกับพี่ปอ ก็เป็นตุ๊กตาเท็ดดี้นะคะ แบบนี้ ได้มาจากพี่ปอ รวมถึงกล้องที่ใช้ถ่ายอยู่อ่ะ ก็ได้มาจากการไปถ่ายรายการกับพี่ปออนบด้วย โอ้ เป็นเรื่องที่แบบไม่สามารถคำนวณได้เว้ย เพราะว่า ตอนซื้ออะ เราไม่ได้ซื้อมาพร้อมกัน มันก็จะทยอยซื้อมาทีละอย่างทีละอย่างใช่ปะถ้าแบบรวมทั้งหมดนะ นี่คิดว่าข้างหลังเนี้ยที่เอามาบางส่วนอะ น่าจะเป็นหลักหมื่นอะที่อยู่ประมาณนี้ ถ้าคนมองว่าสิ้นเปลืองก็คงมองว่าสิ้นเปลือง เพราะว่ามันต้องใช้เงินซื้อ แต่ถ้ามองไปถึงคุณค่าทางจิตใจที่เราแบบรู้สึกว่ามันเป็น moment สำคัญในแต่ละช่วงในของชิ้นนั้นๆอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นของที่เราซื้อมาแล้วมันมีค่าทางจิตใจเราแค่นั้นเอง ค่าที่เสียนอกจากของสะสมอ่ะก็คือค่าเดินทาง คือเราอ่ะชอบเป็นศิลปินไทยใช่ปะ เราอ่ะก็จะสามารถไปเจอเขาได้ เขาก็จะมีงานตามที่ต่างๆอะไรเงี้ย หน้าที่ของแฟนคลับ ไม่ใช่หน้าที่หรอก ความอยากไปของเราแหละ เราก็อยากไปเจอเขาอะไรเงี้ย เสียก็คือเสียค่าเดินทาง เสียอาจจะแบบ ถ้าเขามีงานต่างจังหวัดเราไปอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องเสียค่าที่พัก ค่ากินค่าอยู่จิปาถะเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าเราแบบไปตามเขาที่ไหน หรืออาจจะมีกิจกรรมที่เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีคนมาจ้างตัวศิลปินเราอะไปเป็นแบบ เหมือน ambassador ของแบรนด์นั้น
Brand Ambassador
แล้วก็มีการจัดทริปใครได้เป็นยอดเขาเรียกยอดอะไรนะ
Super Spender
เป็น super spender แบบกี่อันดับอย่างเงี้ยก็จะได้ไปเที่ยวกับตัวศิลปินอะไรเงี้ยนี่ก็เคยได้ ตอนนั้นมันแค่ตอบคำถามอะส่ง SMS อะ
มันไม่ได้ top spender นะคะแบบนี้
ไม่ top spender คือ SMS ที่ส่งไปมากที่สุดอะ
โอ
อ๋อแล้ว
้
SMS ที่ส่งไปนี้มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมประมาณ
ก็เป็น SMS แล้ว
เท่าไหร่
ไม่6ก็3อะประมาณ
โอ้
เฉลี่ยนะอาจจะไม่แพงเพราะอาจจะแบบไม่ค่อยมีคนเล่นอะไรเงี้ย เราเสียไปแบบ3 กับ 4 พัน
อันนี้กับศิลปินท่านไหนคะ
แต่มันคุ้ม
โอเค
กับพี่ปออนุ แต่มันคุ้มตรงที่เราได้ไปเที่ยวไงเราได้ไปเที่ยวแบบว่า3 วัน 2 คืนอะ
อืม
มันก็ถือว่าคุ้มถ้าเสียแค่นี้เที่ยวฟรีเลย
เที่ยวฟรีเลยเหรอ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่เป็นเหมือนแฟนมีตก็จะเป็นโอกาสพิเศษแบบพวกวันเกิดก็จะจัดแฟนมีตเลยเป็นแบบมินิคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแบบเป่าเค้กกันอะไรกันอะไรอย่างงี้แต่แบบมันก็มีบางกิจกรรมนะที่แบบเป็นกิจกรรมที่เราไปร่วมทำบุญอะอาจจะเป็นกิจกรรมวันเกิดที่ไปทำกิจกรรมดูแลน้องๆเด็กพิการอะไรเงี้ยแล้วก็ มีหน้าที่ไปเป็นแรงในการช่วยดูน้องๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นโอกาสของเราด้วยนะที่เราได้ไปเจอแบบกับเด็กๆเราก็มีโอกาสได้ไปเป็น part หนึ่งในการช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงดีๆ เราอ่ะก็จะชอบคนที่แฟนคลับน้อยเขาก็จะจำหน้าได้ว่าแบบเอ้ยอันนี้คนนี้ชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไร feel มันก็เหมือนแบบถ้าเขาเป็นพี่เราอ่ะก็จะเป็น feel เหมือนแบบพี่น้องกันเล่นกันคุยกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาเป็นน้องเรา มันก็เป็น feel เหมือนพี่น้องอีกที่แบบคุยเล่นกันได้ปกติ ถ้าบางคนที่แบบสนิทจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ follow social ติดตามโซเชียลของเราไว้ด้วยอะไรเงี้ยก็มันเป็น feel ที่เหมือนแบบคนสนิทกันเลย จน บาง part อะเรารู้สึกเลยนะว่าแบบมันเหมือนคนในครอบครัวไปเลยอะมันไม่ใช่แค่ตัวเรากับศิลปินแต่รวมถึงตัวเพื่อนๆแฟนคลับคนอื่นด้วย เป็นด้วยความที่เราไปตามได้อะ เราก็จะแบบอาจจะแบบได้เจอพวกพี่ๆศิลปินเขาบ่อยก็ช่วยกันตั้งเพจตั้งโซเชียลต่างๆที่มันเป็นช่องทางเอาไว้แบบสื่อสารจะมีไอตัวแฟนเพจนั่นแหละซึ่งตอนนี้เราก็เป็นแอดมินอยู่ทั้งของพี่ปอนโนบแล้วก็ของพี่มาร์คทัชพล อาจจะไม่รู้จักเดี๋ยวขึ้น insert ปิ้ง <laughs> ถามว่าเป็นแอดมินแต่ว่ามันแล้วแต่ด้อมนะอย่างเราอะเราเป็นคนที่ไม่ได้หวงศิลปินอะ มันจะมีบางคนที่แบบว่าเอ้ยฉันเป็นแอดมินนะฉันต้องมีสิทธิพิเศษฉันมีโอกาสได้เข้าใกล้อะไรเงี้ยแต่เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันหมดแต่เราอะแค่เป็นตัวกลางในการที่แบบว่าอาจจะ บอกแฟนคลับคนอื่นๆว่าโอเควันนี้มีงานตรงนี้นะเราอาจจะได้คุยแต่สำหรับเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ได้พิเศษกว่าคนอื่นทุกคนก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันหมดอะไรอย่างนี้ เขาให้สังคมใหม่กับเรา เราได้เจอเพื่อนใหม่ เราได้เจอพี่ๆ ซึ่งบางคนอ่ะก็รู้จักกันมาตั้งแต่มัธยมอ่ะ10 กว่าปีอ่ะผ่านมาตอนเนี้ยก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง แล้วมันไม่ได้ support กันแค่เรื่องเป็นแฟนคลับอย่างเดียว ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามัน support เรื่องชีวิตของทุกคน ทุกคนเป็นเหมือนสามารถพูดคุยกันได้ในทุกประเด็นหรือนี่นั่นเวลาเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็สามารถปรึกษาเขาได้ตลอดในฐานะที่เราเป็นเหมือนน้องคนหนึ่งของเขาเลยอะไรเงี้ย มันทำให้เราได้แบบอยู่ในจุด ที่รู้สึกว่ามีตัวตนมากขึ้น เพราะว่าเวลาเราไปคุยกับคนที่ไม่เข้าใจความรู้สึกเวลาเราชอบอะไรอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าอะไรอะไรเงี้ย แต่พอเราอยู่ตรงนั้นอ่ะมันรู้สึกเหมือนเรามีตัวตนแล้วก็สามารถแบบพูดคุยกับเขาอ่ะได้รู้เรื่อง ข้อดีอย่างหนึ่งของการได้เป็นแฟนคลับอ่ะคือเรามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น อย่างเงี้ยชอบพี่ฤทธิ์ฤทธิ์เดอะสตาร์พี่ฤทธิ์เรียนหมอ เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นหมอ ถ้าเราเป็นหมอไม่ได้อ่ะก็อยากเป็น นักเรียนที่แบบหรือเป็นนักศึกษาที่แบบเรียนเก่งอ่ะเรามีแรงบันดาลใจว่าเราอยากเก่งเหมือนเขา ผลการเรียนเราอ่ะดี เพราะว่าเรามีเขาเป็นไอดอล คือเรารู้สึกว่าเราอยากเก่ง เราอยากร้องเพลงเก่ง เราอยากเต้นเป็น เราอาจจะอยากมีความฝันแบบเล่นดนตรี เป็นเหมือนกับคนที่เราชอบ เพราะเราอยากประสบความสำเร็จหรือเราอยากมีความสามารถให้ได้เหมือนเขาหรือแบบในแบบเดียวกับเขาอะไรประมาณนั้น มีนะ มีตลอดเลยอะเพราะว่า นี่คิดว่าแบบช่วงที่เราตามแรกๆอะคนมันน่าจะแบบเข้าไม่ถึงความชอบของเราอะเคยเจอแบบหนักสุดเลยนะเว้ย ก็คือตามอยู่ดีๆอะมีแบบคุณป้าเดินมา แล้วก็บอกว่า แบบชี้บอกหลานนะว่าอะไรนะพูดแบบลับหลังเราเลยข้างหลังไม่ใช่ลับหลังคือพูดข้างหลังเลยว่าโตไปอย่าไปเป็นพวกบ้าผู้ชายแบบนี้นะอะไรเงี้ยต่อหน้าเรา แล้วก็ ที่แบบพีคอย่างหนึ่งคือ ช่วงแรกๆอะที่บ้านไม่เข้าใจโดยเฉพาะแม่ แม่ก็จะทำไมต้องไปอะไรเงี้ย แม่เคยแบบโมโหอะแล้วแม่ก็ดุว่าไปหามันทำไมมันเป็นพ่อแกเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆมาก็แบบคุยกัน get แหละเข้าใจก็ไม่มีปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นแต่แบบส่วนมากเรื่อง fail จะเกิดขึ้นกับคนที่แบบข้างนอกมากกว่าอะไรเงี้ย แรกๆแม่จะไม่ get เหมือนที่พูดไปว่าแบบว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าเราชอบอะไร เราชอบคนคนนึงแล้วแบบเราต้องลงทุนขนาดไปเจอไปตามไป หาทุกที่เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็แบบแม่ก็ถามว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็พยายามที่จะเข้าใจเรา เราก็อธิบายเขาอะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งคือที่คิดว่าแม่น่าจะแบบไม่มีปัญหากับเราอ่ะเป็นเพราะว่า เราอ่ะเป็นคนที่รับผิดชอบใน part หน้าที่ของตัวเองอะที่เช่น ถ้าเขา ให้เราแบบเรียนอ่ะ เราก็จะเต็มที่กับการเรียน เราก็รับผิดชอบใน part ของเรา แต่ว่าไอ้ส่วนที่เราไปเป็นแฟนคลับอ่ะมันก็คือ part หนึ่งของชีวิตที่เรามีเพื่อนไปมีเป็นเหมือนแบบ meet กับเพื่อนๆคนอื่นอะไรเงี้ยไม่ได้แบบเสียหายที่บ้านเขาก็เลยไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าก็อาจจะมีบางครั้งที่แบบว่าซื้อของแบบแพงเกินหรือว่าบางอย่างมันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบอกเตือนว่าแบบเก็บเงินบ้างนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ดุแบบไม่ได้ห้ามอะไรอย่างงี้ นี่คิดว่าคงไม่เลิก คงยังมีความรู้สึกชอบ แต่คงไม่ได้อาจจะไม่ได้ไปตะลุยเหมือนเดิมอะไรเงี้ย มันไม่ได้หมด passion ในการชอบนะ แต่มันอาจจะมีภาระหน้าที่อื่นที่เราจะต้องทำมากขึ้นกว่าเดิม ความชอบอะที่เราติดตามเขาผ่านโซเชียลอะไรเงี้ย มันก็คงยังอยู่แหละ แต่เราคงไม่ได้ไปเจอเขาบ่อยๆ เหมือนในปัจจุบันอาจจะไปตามโอกาสพิเศษอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงด้วย มันมีคนที่ไม่เข้าใจแล้วอยู่เฉยๆกับไม่เข้าใจแล้วก็บูลลี่ เราก็มองว่าความชอบของเรามันเป็นเรื่องแบบ เรื่องผิดปกติอะไปคลั่งไปบ้าอะไรผู้ชายหรือไปบ้าคลั่งอะไรคนคนนึงอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วอะการที่เราชื่นชอบในตัวดาราศิลปินเอยไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวรวมไปถึงแฟนคลับเกาหลีเลยต่างๆ มันก็คือการ แสดงออกทางรสนิยมของเราอะว่าเราชื่นชอบแบบเนี้ย มันไม่ได้ต่างอะไรจากการที่คนอื่นชอบอย่างอื่นเลยนะ คุณอาจจะเป็นแฟนคลับสโมสรฟุตบอล คุณก็ชื่นชอบตัวบุคคลที่เป็นนักเตะ หรืออาจจะชื่นชอบฝีไม้ลายมือชอบ สะสมเป็นเสื้อนักบอลนู่นนี่นั่น เราก็เหมือนกัน มันก็ไม่ต่างอะไรจากวงการอื่นเลย การเป็นแฟนคลับอะแต่ทำไมถึงถูกมองต่างออกไปจากสังคมอื่น เราอยากฝากบอกถึงพ่อแม่ แบบที่มีลูกเป็นแฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับคนไทย แฟนคลับดารา หรือว่าแฟนคลับเกาหลีอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลย ถ้าเขายังสามารถที่จะรับผิดชอบหน้าที่ของเขา แล้วถ้าเขามีความสุขกับการได้ทำหรือว่าได้ชอบสิ่งนั้นอะ support เขาให้สุดๆไปเลย พยายามเปิดใจที่จะรับฟังเขา ถ้าแบบเราปิดกั้นเราห้ามอะมันจะยิ่งรู้สึกแบบทำให้โลกใบหนึ่งของเขาอะมันอาจจะกลายเป็นสีเทาไปเลยก็ได้